สบายดีทุกคนวันนี้มาอยู่กับซ่องตีนาสาวลาวบ้านนานี่ตีนาสิมาเฮ็ดยังมีหมูหมูก่องเอามีอย่างนี่จะเป็นซีหมูเนาะ,ะเขาจะมีเก่งเก่งพักใส้ซีนเหมือกะเมนูธรรมดาเนาะกไม่ได้มีอย่างพิเศษเลยว่าที่พิเศษคือเต้ฮามาอยู่พี่เขาเกิน จะเป็นกวางตุ้งอาจะเอาภับเป็นบางเพราะว่าเขาไีบควนสุขภาพจะคาว่าเอาขาดสารอาหารต้องเพิ่มสารอาหารในนั้เองอันนี้ค่ะขีงก็จะสิ่งเป็นในอบรีดเทื่มันออกมา ตเอากรนี้มามบนเลกินมันอวตอนกินโเนมัคือต้นอยู่พังเบือกตอนอยู่พัเบือกกินตลด้นนั้นูตอ่ผังเบือกัีย่งเนีเจผัดเาไมวลดบยดมี 因空气空气湿了，不是啊？对。 แต่ว mm ่าไก่เม็นข้าสวยอะไรทุกคนที่นี่ฝนกับตกกลางวันนี่ตกแต่กลางเช้า เาถ้าไปเบิ้งก่อนซอยที่หมูหน่อยแล้วแต่ก่อนปุ๋ะทุกคนตอนนี้เขากะหม้อของกระโคตรแล้วหน่อยเดี๋ยวเปิดมาจิ้มถึกอันนี้เาจะทุบขิงใส่ก่อนเนาะ ໄປເຮັດໃຫ້ເຂົ້າໃສ່ໝາກນຶ່ງເນາະເພາະວ່າຢ້ານມັນເປື້ອນໂທດຢ້າກດີ້ດອອກກມິກກ ใส่หมูก่อนเนาะท้าหน,น่อยหน,นึ่งเนาะแล้วเราก็จะมาใส่ผักเอง เป็นมันหมูฮบูก,กินยันตุยแต้ผมไม่สวยค่ะใช้กรเ,เขียบเป็นอนหนึ่งเกรเขียนเาโอบริสิระเขียนมาจะมีไ,ได้อยู่กักเคียมใช่อีกทุกคนเพ่อเให้มันแบบหอมหนะหอม มันเน่ามันก็คือยุ่งเหงื่อแน,น่นอยทัดเพลงกูได้โอ้โหของเราได้ซื้ออันนั้นทุกคนเขาลืมซื้อแล้หอมหอมเนะมาะใส่เขาจะปุ๊กนดหนึงก่อน,นออเนาะเขาผดีอันนี้ฟดนน้วยนึงเขาก็จะใส่ผักลงผักแล้วก็ปรุงเลยเนาะ ได้กินเจียวเผ็ดเนาะแต่ว่าเฮาบ่มีอันเต่าแล้วก็บ่มีทานเนาะคันมีเต่ามีทานนี่เนี่ยซื้อมากเล่นซื้อน้ำันต่ำมันหึมื้ออื่นเหรอผลมื้ออื่นตํากที่สุดซื้อันซื้อให้เลยเพราะว่ายานฝนตรงมือขานปตล่ละเผ็ดมาสิเอาใส่อัน่นอนเพราะยานมันเปล่งกินเลยพอฝนตก ບໍ່ມີເຮັດໃສ່ເນາະຢ່າມັນແດ່ບໍ່ຢើຢ່າມັນເນາະຢ່າມັນບູດໂຕນັ້ນໄປເນາະຊິບໍ່ລ້າງເນາະແຫ້ງລ້າງມັນເນາະເ ปันไหนเราหมก,กิดเวลาจัดเราไมเสร็จเลยหมกิดเมื่อกี้เห็นหมกิดน่ายัหหอกดแล้วทุกคนี่ใส่พักเดี๋ยวเราจะมาใส่พักกัน กวางตุ้มที่เขาล้างเมื่อกี้นี่เนาะทุกคนแต่หลายเพื่อต้นข้าวเลงเยาเนี่ยกินต้นสวยเพื่อข้าวเลงตัวนี้มันสวยเลยแต่ว่าจะกินเป็นข้าวเต่าว่าเป็ดเจาะเลือดตีมันได้กินยังเขาบอกให้กินยังต้องไปหายสิมบักิที่ใช้บดเลย นนก่อนเนะเดี๋ยมันนิดกันนึงก่อนจะเมนูบ้นบานๆเนาะเมนูธรรมดาแล้วบุฟี่มีกหนึงพิเศษแต่ว่ายักษ์ไทยคือยักษ์ไทยให้ทุกคนได้เบิง่งเนาะคล้ายๆคือชีสประจำวันชีสประจำวัน <c oughs> ล้างก่อน แล้วก็ masjid มาเซ็ต เดี๋ยวไปถ้าเบิ้งตัวมันซุกแล้วก็ตอนเขากินเนาะนี่เนาะทุกคนก็จะเป็นน้าตาอาหารมื้อนี้ตต่เส้นมีชิมซองลย่ะงนึนงก๋าหอส้มกับมะเขือกับผักกาส้มนี่เนอหน้าตาทุกคนเดี๋ยวเราจะมาชิมกัน สิมนน้ำย่างเดียวอะไรน้อคนเขาต้องสิมนตอนด้วยตอนยีงทำไรก็มีเกี่ยวนอคนคุยเกี่ยวก็ไอ้เราซื้อซื้อไปไมาที่เองกว่ไเราซื้ออีเียสิ่งต่า ม่ได้วทุกคนกินข้าวันอันนี้ใชเป็นชิ้นงู่ะชิ้นเด็ดเดี่ยวมาทุกคนเดี๋ยวเราจะขอข้าวกันสำหรับที่นี่ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเหมือนกัน ก็เป็นกำลังใจให้คิปต่อไปเนาะสำหรับไผ่ที่อยากคอมเมนต์ก็ขอให้คอมเมนต์แล้วก็คลิดดีๆก่อนคอมเมนต์เนาะให้เบิงบ้งเบิ้งลิปจะต้องเบิ้งไว้มีสติอมเมานสิคอมเมนต์อย่าเสียเมสียสลุกเนาะจะให้ได้ขึ้นศูนย์โอเคบายบาย